ค่ะ วันนี้พามาดูต้นเหลืองปรีดียาธรนะคะ อันนี้จะเป็นต้น เอ่อ ดอกสีเหลืองๆนะคะ ถึงเวลาเขาเป็นดอกนะคะ เขาจะเหลือแต่ดอกนะคะ ต้นปรีดียาธรนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเขาจะปลูก เอ่อ ทำเป็นอุโมงค์เลยนะคะ ค่ะ เป็นอุโมงค์ต้นไม้เหลืองปรีดียาธรนะคะ ค่ะ ทำได้สวยงามมากเลยนะคะ ค่ะ เป็นอุโมงค์นะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นท้องฟ้านะคะ ทำเป็นอุโมงค์นะคะ เหลืองปรีดียาธรนะคะเพื่อนๆ ต้นใหญ่นะคะ ค่ะ เข้ามาตรงนี้จะร่มรื่นมากนะคะ จะเย็นนะคะ น่าจะทำเวลาเหลืองๆจะสวยมากนะคะ เวลาถึงฤดูเขาออกดอกนะ เขาจะสลัดใบเหลือแต่ดอก เหลืองๆนะคะ สวยงามมากนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีดอกนะคะ เพราะว่ายังไม่ เขาจะออกดอกในช่วง เอ่อ ช่วงหน้าแล้งอะค่ะ ค่ะ ประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์นะคะ ทำเป็นอุโมงค์นะคะ สวยงามมากๆนะคะ ปลูกได้สวยงามมากนะคะ สลับกับต้นสะเดานะคะ อันนี้จะเป็นต้นสะเดานะคะ เหลืองปรีดียาธรนะคะ เพื่อนๆนะคะ ค่ะ เหลืองปรีดียาธรค่ะ สวยงามมากๆนะคะ อันนี้เขาจะปลูกหญ้าเอาไว้เลี้ยงวัว ค่ะ ค่ะ ข้างๆจะปลูกหญ้าไว้เลี้ยงวัวนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เขาจะทำปลูกหวานไว้เยอะๆให้ขึ้นไปหมดเลยนะคะ พันธุ์เดียวกันนะคะ เหลืองปรีดียาธรนะคะ หรือเหลืองสิรินธรนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ อ่า พาเพื่อนๆมาดูตรงนี้นะคะ ค่ะ เป็นอุโมงค์นะคะ แดดแรงๆก็จะเย็นนะคะเพื่อนๆ ร่มเย็นมากเลยนะคะ อ่า มีประโยชน์ก็คือ เป็นร่มเงานะคะ ไม้ใช้สอยก็สามารถนำไปทำประโยชน์ได้นะคะ เวลาเขาออกดอกจะสวยงามมากนะคะเพื่อนๆ แล้วสามารถจะขุดล้อมได้ด้วยนะคะ ขุดล้อมไปขายได้ด้วย นะคะ มีประโยชน์มากนะคะ ต้นไม้ อ่า แล้วก็ทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลนะคะ อ่า บรรยากาศก็ดีร่มรื่นนะคะ <coughs> อ่า ฝนตกต้องตามฤดูกาลร่มรื่น แล้วก็ให้ออกซิเจนนะคะ ในเวลากลางวันนะคะ เราก็จะได้ ได้ออกซิเจนออกซิเจนฝนตกต้องตามฤดูกาลชาวนาก็ ลืมตาอ้าปากได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นร่มเงาได้นะคะไม่มีแดดส่องไม่ได้เลยอะค่ะ สวยงามมากนะคะ เป็นไม้ประดับนะคะ เป็นไม้ดอกไม้ประดับได้นะคะเป็นไม้ยืนต้นนะคะ จะสวยมากๆนะคะ ข้างๆเขาจะ เอ่อเอาดินขึ้นมานะคะจากบ่อนี้นะคะเพื่อนๆเอาดินขึ้นบ่อนี้มา ขึ้นมาไว้บนข้างบนนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาดูถมที่เอาไว้อันนี้จะเป็น บริเวณเอาต้นไม้ขุดล้อมมาวางเอาไว้นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะสวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆ ค่ะ นะคะข้างๆเขาจะปลูกหญ้าเอาไว้ เลี้ยงวัวนะคะ อันนี้มันก็เขาออกแบบเอาไว้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ค่ะสวยงามมากๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่ใต้ร่มเหลืองสิรินธรนะคะเพื่อนๆค่ะ สวยงามมากๆนะคะต้นไม้ต้นนี้สวยงามมากนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นต้นขุดล้อมนะคะเพื่อนๆสวยงามมากค่ะ งามมากๆนะคะต้นนี้ก็สวยค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะ สวยงามมากนะคะต้นไม้ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้แบบไหนแบบอะไร นะคะอีกหน่อยเขาโตขึ้นก็เป็นร่มเงา ก็เอาไม้ ต้นไม้ของเขาก็ไปทำไม้ใช้สอยได้นะคะไปประดับ นะคะ ค่ะเป็นไม้ประดับได้นะคะ อันนี้นะคะ เพื่อนๆสวยงามมากนะคะ ค่ะชอบต้นไม้ต้นนี้มากนะคะ เราจะพาดูซุ้มต่อนะคะ ค่ะ ค่ะสวยงามมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากทำ อยากจะปลูกหรือจะปลูกในที่ที่ เราอาจจะมีพื้นที่จำกัดนะคะ ก็แล้วแต่บางทีเราอาจจะ จัดสรรปันส่วนหมายถึงว่าจัดพื้นที่ให้ลงตัวนะคะ เราก็สามารถจะจอดได้ สามารถที่จะจัดสรรได้แล้วก็สามารถจะปลูกอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ แล้วแต่ชอบอะค่ะอยากปลูกอะไรก็ได้อะค่ะ ค่ะอันนี้เป็นแบบอย่างนะคะเผื่อบางทีเพื่อนๆอยากจะ ปลูกอะไรก็ได้นะคะแล้วแต่อันนี้จะ ก็จะปลูกกล้วยนะคะ อันนี้จะปลูกต้นกล้วยนะคะ น่าจะเป็นกล้วยหอมค่ะเพื่อนๆปลูกกล้วยหอมเอาไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนองน้ำนะคะ เป็นหนองน้ำบ่อน้ำค่ะเก็บไว้ใช้ในฤดูร้อนค่ะ ต้นไม้ต้นนี้ก็สวยงามมากนะคะ บรรยากาศธรรมชาตินะคะไม่ผิดหวังค่ะ สวยงามมากนะคะ บ่อน้ำเลี้ยงปลาเอาไว้นะคะ เวลาเราขาดแคลนอาหารเราก็สามารถที่จะ จับปลามาทำเป็นอาหารหรืออะไรก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นซุ้มเหลืองสิรินธรนะคะ ทั้งหมดเลยนะเพื่อนๆค่ะ ร่มรื่นมากเย็นมากๆนะคะ ร่มรื่นมากๆเลย สวยงามมากนะคะ สมัยนี้โอ่งแบบนี้ไม่ค่อยมีแล้วอ่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่ค่อยมีแล้วอะค่ะโอ่งแบบนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้จะเป็นสมัยก่อนก็เป็นน้ำบ่อและน้ำฝน เขาจะใช้โอ่งแบบนี้ค่ะโอ่งแดงนะคะ นะคะเขาจะใช้เก็บน้ำในฤดู เอ่อ ฤดูฝนนะคะสมัยก่อนแต่ยังไม่มีประปานะคะทาง ต่างจังหวัดก็จะเป็นแบบนั้นแหละค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นแบบนั้นนะคะอันนี้บรรยากาศยามบ่ายนะคะบ่ายกี่โมงเอ่ย ตอนนี้สี่โมงเย็นพอดีนะคะ ไปทำธุระมาเจอก็ ถ่ายรูปให้ดูนะคะ ซุ้มเหลืองสิรินธรสวยงามมากค่ะเพื่อนๆค่ะ เหลืองสิรินธรนะคะ สวยงามมากๆค่ะ นะคะ ต้นไม้จะสวยงามมากๆเลยนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นช้อนเงินช้อนทองค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เป็นช้อนเงินช้อนทองนะคะ ค่ะ ค่ะต้นนี้จะเป็นช้อนเงินช้อนทองนะคะต้นใหญ่ ค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะสวยค่ะ ช้อนเงินช้อนทอง นะคะ สวยงามมากๆค่ะ ค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะเป็นเพื่อนกัน แล้วก็เป็นกำลังใจในคลิปถัดไปนะคะเพื่อที่จะได้มีกำลังใจ ในคลิปถัดไปค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ